สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องย่าหนิงนะคะ วันนี้มาอ่าได้หญ้าทำสวนหย่อมรอจะป้าแตนจะทำสวนหย่อมนะคะย่าหนิงกับย่าอาชิก็มาได้หญ้ารอนะคะ ค่ะทำได้หญ้าทำความสะอาดอยู่ตรงนี้ค่ะ รอนะคะค่ะนี่ ย่าหนิงก็จะได้หญ้าทำความสะอาด ไว้ก่อนนะคะเผื่อจะป้าแตนจะทำสวนหย่อมนะคะนี่ค่ะ ค่ะไม่ค่อยได้ดอก มาเห็นได้ ผู้สาวนี่โฮสพักแต่ยังเห็นแตะโหผู้เจ้าไม่เห็นหัวโผ เห็นอยู่บ่
อ่าอ่าเห็น ย่างเที่ยวหมู
ต้นอันต้นอันนี่น่ะ พ่อตัดแล้วไม่ได้ประโยชน์เลย ต้นกาแฟนี่นะคะก็ไม่ได้ขายกินก็ไม่ได้กิน
ไม่โคตรกิน
เออ เขาพูดเขาตัดทิ้งเลย
ไม่เลย
เอ้ามันไม่ได้ขายมันไม่ได้กินต้นกาแฟ มันไม่ได้ประโยชน์
พูดมากมันอะไร
มันก็โลกดิ้นไม่ดอกมันไม่ได้กิน
ไม่เคยกินเลย
อืม
เราเล่นอยู่ โคนะ
เออ เขาที่ของเขาเนี่ยไม่ทำเลย เขาก็อบเขาก็พูดยุดเหินมันพูดเป็นผมที่ตรง จำเขาก็บอกความมันนี่ก็เขาตัดทิ้งหมดละ เขาแตกที่เหลือไม่ได้
เออเขารับซื้ออยู่เบากี้รับซื้ออยู่เลย
ซื้ออยู่บ่
อืมเบากี้เองรับซื้ออยู่กาแฟกกอก ซื้อมาเราไปเอ็ด
ซื้อ มันก็พอได้อยู่ดอกกินน้อย อืมราคาก็ซัดแต่ว่า แต่ต้นมันชอบไปได้กิโล น้อยน้อย
อืม
ทำกับย่าอาชินะคะ ย่าหนิงก็ย่าอาชินะคะ ได้ย่าทำความสะอาดนะคะเพื่อจะทำสวนหย่อมอยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะป้าแตนจะทำสวนหย่อมนะคะ สวนหย่อมปลูก ต้นไม้ที่น่ารักน่าดูนะคะนี่ มาก็คงจะตัดออกหมดเลยไอ้มัสซิดานะคะใช่ย่าอาชิเอ้ย ตัดโลด ไม่ได้กินเท่าไหร่หรอกดูลูกมันก็เน่าแล้วนู่น ให้มันสะอาดตัดออกเลย นะคะนี่เราก็จะทำให้สะอาด จะทำที่เป็นสวนหย่อมนะคะ ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะจะช่วยกันพัฒนาทำนะคะ ค่ะนี่ก็ ยาอาชีก็กำลังถาง ความสะอาดอยู่ ค่ะ อืม เราก็จะทำกะ
พอแล้วบ่
จะเอาห้านาทีก็พอเพราะว่า อ่านี่นะคะ
ดีนะ
ค่ะนี่ อันก็คลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะคือค่ะต่อไปเราก็จะทำได้ไปหมดแล้วค่ะได้หญ้าหมดนั่นแหละค่ะ
ทางหญ้า
จ้าอันก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ
เจอแอปเปิ้ล
ขอขอบคุณมากค่ะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ได้ไปเรื่อยๆค่ะ
สับปะรดทั้งอันนั้นเอามาบ้านแล้วก็อันนี้เอาลงตรงนี้
สวัสดีค่ะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ